มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่คิดไม่ดีกับเรา เวลาเราโพสต์อะไรไป เวลาโพสต์อะไรแบบแรงๆหน่อย คิดว่าเราว่าเขา คิดว่าเราด่าเขา ดิ้นเหมือนโดนน้ำร้อนลวก